ความหวังคือกำลังใจในวันที่ยากลำบาก หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของผู้คนที่เผชิญความยากลำบากในชีวิต แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้และใช้ความหวังเป็นพลังในก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ มาร่วมค้นพบแรงบันดาลใจและกำลังใจในการดำเนินชีวิตไปพร้อมๆกัน บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของความมืดมิด โลกที่เคยสดใสกลับกลายเป็นสีเทาหม่น แสงตะวันยามเช้าที่เคยส่องประกายอบอุ่น บัดนี้กลับไร้ซึ่งความหมาย ราวกับว่าความสุขทั้งหมดได้ถูกพรากจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ คล้ายกับว่าชีวิตได้ถูกทิ้งทิ้งไว้กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ไร้ซึ่งจุดหมายปลายทาง ไร้ซึ่งความหวังใดๆ ทั้งสิ้นหน้าหมู่บ้านเล็กๆ ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม บัดนี้กลับปกคลุมไปด้วยความเงียบงัน และความเศร้าโศก ผู้คนต่างจมอยู่กับความทุกข์ของตนเอง ดวงตาที่เคยเปล่งประกายด้วยความหวัง บัดนี้กลับว่างเปล่าไร้ ซึ่งชีวิตชีวา ราวกับว่าจิตวิญญาณของพวกเขาได้ถูกกลืนกินโดยความมืดมิด ท่ามกลางความสิ้นหวังนี้ เด็กสาวนามว่าอาริยา กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตเธอ อย่างไม่ทันตั้งตั้งตัว การเสียคนที่รัก การถูกทอดทิ้งจากสังคม และความยากจนข้นแค้น ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักลงไปในหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้ง ความรู้สึกสิ้นหวังกัดกินหัวใจของเธออย่างช้าๆ ราวกับยาพิษที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของร่างกาย อาริยาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะต่อสู้กับความมืดมิดที่คืบคลานเข้ามา แต่ดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งเกินกว่าที่เธอจะรับมือได้ ความคิดที่จะยอมแพ้เริ่มผุดขึ้นมาในหัวของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ชีวิตนี้มีความหมายอะไร ทำไมเธอต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ และจะมีใครสักคนไหม ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเธอ ให้รอดพ้นจากความมืดมิดนี้ แต่ถึงกระนั้น อาริยาก็ยังคงเหลือไว้ ซึ่งประกายไฟเล็กๆ แห่งความหวังที่ยังไม่ดับมอด แม้ว่าเธอจะรู้สึกสิ้นหวังเพียงใด แต่เธอก็ยังคงเชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เธอเชื่อว่าความมืดมิดนี้เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของเธอเท่านั้น และเธอจะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ อาริยาเริ่มมองหาแสงสว่างเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเธอ เธอเริ่มให้ความสนใจกับความสวยงามของธรรมชาติรอบตัว เธอเริ่มพูดคุยกับคนในหมู่บ้านของเธอ และเธอเริ่มช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เธอจะทำได้การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น และช่วยให้เธอมีความหวังมากขึ้น อาริยาเริ่มตระหนักว่า ความยากลำบากในชีวิตเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าใครก็ต้องเคยรู้สึกสิ้นหวัง แต่สิ่งที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ และการมองหาความหวังในทุกสถานการณ์ การยอมรับความจริงเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มต้นจากตัวเราเอง แม้ว่าอาริยาจะยังคงต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากอีกมากมาย แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีเพื่อนมีครอบครัว และมีผู้คนมากมายที่พร้อมจะสนับสนุนเธอ และที่สำคัญที่สุดคือเธอมีความหวัง ความหวังคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะช่วยให้เธอผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ และความหวังนั้นเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง บทที่สองแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หลังจากวันที่มืดมิดและยาวนาน ความสิ้นหวังกัดกินจิตใจของเธอ จนแทบไม่เหลือชิ้นดี ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความยากยากลำบาก ความเจ็บปวด และความรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ เธอหลงทางในอุโมงค์ที่มืดมิด มองไม่เห็นแม้กระทั่งแสงสว่างริบหรี่ที่ปลายทาง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังนั่งหมอยลอยอยู่ริมแม่น้ำ ได้ยินเสียงดนตรีแว่วมาแต่ไกล เสียงเพลงนั้นเศร้าสร้อย แต่ก็แฝงไปด้วยความหวังอย่างประหลาด มันดึงดูดให้เธอเดินตามเสียงไป จนกระทั่งพบกับชายชาราคนหนึ่งกำลังเล่นกีตาร์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชรามีรอยยิ้มที่อบอุ่น และดวงตาที่เป็นประกาย เขายิ้มให้เธอและเชื้อเชิญให้เธอนั่งฟังเพลงของเขา เพลงที่ชายชราเล่นเป็นเพลงพื้นบ้านที่เล่าเรื่องราวของการต่อสู้และความหวัง เพลงเหล่านั้นปลุกความรู้สึกบางอย่างในตัวเธอ ความรู้สึกที่เธอคิดว่าได้สูญเสียมันไปแล้ว ความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ ความรู้สึกของการมีความหวัง เมื่อเพลงจบลง ชายชรายิ้มให้เธออีกครั้งและถามว่า หนูเป็นอะไรหรือ ถึงได้ดูเศร้าสร้อยขนาดนี้ เธอเล่าเรื่องราวของเธอให้ชายชราฟัง เล่าถึงความยากลำบาก ความเจ็บปวด และความสิ้นหวังที่เธอเผชิญ ชายชราฟังเธออย่างตั้งใจโดยไม่ขัดจังหวะ เมื่อเธอเล่าจบ ชายชราก็พูดขึ้นว่าหนูรู้ไหม ความหวังก็เหมือนแสงสว่าง มันอาจจะริบหรี่ แต่ก็สามารถส่องนำทางให้เราออกจากความมืดมิดได้เสมอ สิ่งสำคัญคือ เราต้องเปิดใจรับแสงสว่างนั้น และอย่าปล่อยให้ความสิ้นหวังมาบดบังมัน คำพูดของชายชราทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในอุโมงค์ที่มืดมิดของเธอ ความหวังที่เธอคิดว่าได้สูญเสียไปแล้วเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง เธอเริ่มพูดคุยกับชายชรามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้เธอฟัง เล่าถึงความยากลำบากที่เขาเคยเผชิญ เล่าถึงความหวังที่นำพาเขาให้ก้าวผ่านมันไปได้ เขาบอกเธอว่าความหวังสามารถมาจากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นจากคนที่เรารัก จากงานที่เราทำ หรือแม้แต่จากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรา สิ่งสำคัญคือเราต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงชายชรายังสอนให้เธอเล่นกีตาร์ เขาบอกว่าดนตรีเป็นภาษาที่สามารถสื่อสารความรู้สึกได้ดีที่สุด เมื่อเธอเล่นกีตาร์ เธอรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่อยู่ในใจออกมา ความเศร้าความโกรธ และความสิ้นหวังค่อยๆ จางหายไปเหลือเพียงความหวัง และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต ในช่วงเวลาที่เธอใช้ร่วมกับชายชรา เธอได้เรียนรู้ว่าการมีคนสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญ การมีใครสักคนที่เข้าใจและพร้อมจะอยู่เคียงข้าง เราในวันที่ยากลำบากสามารถช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้น เธอเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้น และเริ่มมีความหวังในอนาคตอีกครั้ง เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยังเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอจะเดินต่อไปด้วยความหวัง และเธอจะพยายามเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังหลงทางอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิด เหมือนที่ชายชราได้เป็นแสงสว่างให้กับเธอ บทที่ สาม การเดินทางที่แสนซอหด แสงตะวันยามเช้าสาดส่องลอดผ่านใบไม้หนาทึบ ปลุกให้คณะเดินทางตื่นจากการพักผ่อนอันน้อยนิด เสียงนกร้องขับขานราวกับบทเพลง ปลุกใจให้ฮึกเหิม แม้ความเหนื่อยล้าจะเกาะกินร่างกาย แต่ความหวังที่ปลายทางยังคงเป็นแรงผลักดัน ให้พวกเขาออกเดินทางต่อ ภูเขาสูงตระหง่านขวางหน้าเป็นด่านแรกที่พวกเขาต้องเผชิญทางเดินแคบและชัน เต็มไปด้วยก้อนหินน้อยใหญ่ที่พร้อมจะพลัดตกลงไปได้ทุกเมื่อ แต่ละก้าวที่ย่างต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ หากพลาดพลั้งอาจหมายถึงชีวิต อากาศเริ่มเย็นลงเมื่อพวกเขาไต่ระดับสูงขึ้นไปเมฆหมอกเริ่มปกคลุมหนาแน่น บดบังทัศนียภาพเบื้องหน้า พวกเขาต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการมองหาเส้นทางที่ถูกต้องบางครั้งต้องปีนป่ายโขดหิน บางครั้งต้องเดินลัดเลาะริมผา ความยากลำบากเหล่านี้ทำให้พวกเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นั้นคุ้มค่าหรือไม่ แต่เมื่อมองหน้ากันและกัน พวกเขาก็พบว่าความหวังยังคงส่องประกายอยู่ในดวงตาของทุกคนระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับชายชราผู้หนึ่งนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชรามีใบหน้าเหี่ยวย่นและดวงตาที่เต็มไปด้วยเรื่องราว เขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้พวกเขาฟัง ทั้งเรื่องราวของความสำเร็จและความล้มเหลว เรื่องราวของความรักและความสูญเสีย เรื่องราวของความหวังและความสิ้นหวัง เรื่องราวเหล่านี้เป็นเหมือนบทเรียนที่ช่วยให้พวกเขาเข้าใจชีวิตมากขึ้น และทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป เมื่อตกเย็นพวกเขาหาที่พักแรมริมลำธารเล็กๆ ก่อกองไฟเพื่อคลายความหนาว และหุงหาอาหารง่ายๆ รับประทานแม้จะเป็นเพียงอาหารธรรมดา แต่รสชาติกลับอร่อยเป็นพิเศษ เพราะมันเต็มไปด้วยความรักและความสามัคคี พวกเขาผลัดกันเล่าเรื่องตลกขบขัน สร้างเสียงหัวเราะให้ดังก้องป่าเพื่อคลายความตึงเครียดและความเหนื่อยล้า วันรุ่งขึ้น พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือป่าทึบที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย และพืชมีพิษทางเดินในป่ารกชัฏ และเต็มไปด้วยหนามแหลมคม พวกเขาต้องใช้มีดพร้าถางทางไปข้างหน้า บางครั้งต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย เช่นหมีเสือและงูพิษ พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ระหว่างทาง พวกเขาได้พบกับร่องรอยของการเดินทางของคนกลุ่มอื่น พวกเขาพบซากกระดูกของสัตว์ที่ถูกล่า และพบร่องรอยของการตั้งแคมป์ พวกเขาเริ่มสงสัยว่ามีคนอื่นกำลังเดินทางไปในทิศทางเดียวกับพวกเขาหรือไม่ พวกเขาตัดสินใจตามร่องรอยเหล่านั้นไป เพราะอาจเป็นเบาะแสสำคัญที่นำพวกเขาไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความผิดพลาดครั้งใหญ่ พวกเขาหลงทางในป่าทึบ และไม่สามารถหาทางออกได้ พวกเขาพยายามเดินไปในทิศทางต่างๆ แต่ก็วนกลับมาที่เดิมเสมอ พวกเขาเริ่มหมดหวังและท้อแท้ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาตัดสินใจตั้งสติ และคิดหาวิธีแก้ไขปัญหา พวกเขาใช้เข็มทิศและแผนที่เพื่อหาทิศทาง และพวกเขาใช้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติเพื่อหาแหล่งน้ำและอาหาร ในที่สุด พวกเขาก็สามารถหาทางออกจากป่าทึบได้ พวกเขาพบกับหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้าน และได้รับการช่วยเหลือให้พักผ่อนและเติมพลัง พวกเขาได้เรียนรู้จากชาวบ้านเกี่ยวกับเส้นทางที่ถูกต้อง และได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางที่เหลือ หลังจากพักผ่อนอย่างเต็มที่ พวกเขาก็ออกเดินทางต่อด้วยความหวังที่เปี่ยมล้น ชาวบ้านได้มอบเสบียงและอาวุธให้พวกเขา เพื่อช่วยให้พวกเขาเอาตัวรอดในการเดินทางที่เหลือ พวกเขาขอบคุณชาวบ้านด้วยความซาบซึ้งใจ และสัญญาว่าจะไม่ลืมความเมตตาของพวกเขา การเดินทางในช่วงสุดท้ายเต็มไปด้วยความท้าทาย พวกเขาต้องข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก ต้องเดินผ่านทะเลทรายที่ร้อนระอุ และต้องเผชิญหน้ากับพายุทรายที่รุนแรง แต่พวกเขาก็ไม่เคยย่อท้อ พวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พวกเขาเชื่อว่าความอดทนและความพยายามของพวกเขาจะนำพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จในที่สุด พวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือเมืองที่ตั้งอยู่บนยอดเขา เมืองแห่งนี้สวยงามและสง่างามเกินกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้ พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้คนในเมือง และได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความพยายาม และความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ความอดทนเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการเดินทางสู่ความสำเร็จ พวกเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้อย่างมีความสุข และได้ช่วยเหลือผู้คนให้มีความสุขเหมือนกับพวกเขา พวกเขาได้สร้างครอบครัว และได้สืบทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับลูกหลานของพวกเขา พวกเขาได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปจากรุ่นสู่รุ่น บทที่ สี่ กำลังใจจากคนรอบข้าง ในวันที่ท้องฟ้ามืดมิดและพายุโหมกระหน่ำ ความหวังเปรียบเสมือนแสงดาว ที่ส่องนำทางให้เราก้าวเดินต่อไปได้ ความหวังเป็นพลังใจที่ช่วยให้เราลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง แม้จะล้มลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความหวังบอกเราว่าพรุ่งนี้ยังมีแสงสว่างรออยู่เสมอ และเราต้องอดทนรอคอยวันนั้นมาถึง แต่ความหวังเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอในบางครั้ง เราต้องการใครสักคนที่จะจับมือเราไว้ บอกเราว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ กำลังใจจากคนรอบข้างจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ครอบครัวเพื่อนสนิท และคนที่เราไว้ใจเปรียบเสมือนแหล่ง พลังงานที่คอยเติมเต็มๆให้เรามีแรงใจในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ครอบครัวคือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเรา พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่รัก และห่วงใยเราอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดมากแค่ไหน พวกเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยและให้โอกาสเราเสมอ คำพูดให้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องหรือญาติสนิท สามารถช่วยเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำ และเติมเต็มความมั่นใจให้เรากลับมาฮึกเหิมได้อีกครั้ง เพื่อนสนิทคือเพื่อนร่วมทางที่คอยสนับสนุนเราในทุกย่างก้าว พวกเขาเป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุด รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของเรา และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาที่สดใสหรือมืดมน การได้ระบายความรู้สึกกับเพื่อนสนิท สามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ และทำให้เรามองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากครอบครัวและเพื่อนสนิทแล้ว คนรอบข้างที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันก็สามารถแหลดเป็นกำลังใจที่สำคัญได้เช่นกัน รอยยิ้มการทักทาย หรือคำชมเล็กๆ น้อยๆ จากคนแปลกหน้า อาจเป็นสิ่งที่ช่วยจุดประกายความหวังในในใจเราได้ในวันที่เราท้อแท้ การได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน หรือการได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า สามารถช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคในการทำงานไปได้อย่างราบรื่น การมีคนรักและห่วงใยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราต้องการความสัมพันธ์กับผู้อื่นเพื่อความสุข และความสมบูรณ์ในชีวิต การได้รับความรักและการดูแลจากคนรอบข้าง ช่วยเติมเต็มความรู้สึกอบอุ่น มั่นคงและปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับรับการเติบโตทางจิตใจและอารมณ์ การให้กำลังใจผู้อื่นๆ เป็นการสร้างพลังบวก เพราะเมื่อเราให้กำลังใจผู้อื่น เราไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเขามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความยากลำบากเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน และเป็นการส่งต่อพลังบวกให้กับสังคมโดยรวม การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เช่นการยิ้มให้การฟังอย่างตั้งใจ หรือการพูดให้กำลังใจ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในชีวิตของผู้อื่น การสื่อสารความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว อาจทำให้ความรู้สึกนั้นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น และส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต การเปิดใจพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ สามารถช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกต่างๆได้ดีขึ้น และทำให้เราได้รับความเข้าใจและสนับสนุนจากผู้อื่น การสื่อสารความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผย เป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนดังนั้น ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หรือเหนื่อยล้าอย่าลืมมองไปออบรอบ ตัวคุณจะพบว่ายังมีคนที่รักและห่วงใยคุณอยู่เสมอ จงเปิดใจรับฟังกำลังใจจากพวกเขา และจงอย่าลังเลที่จะแบ่งปันความรู้สึกของคุณกับพวกเขา เพราะการมีคนรอบข้างที่คอยสนับสนุน จะช่วยให้คุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างเข้มแข็ง และกลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง บทที่ ห้า ความหวังที่เบ่งบาน แสงตะวันยามเช้าสาดส่องเข้ามาในกระท่อมหลังเล็ก แสงสีทองอบอุ่น แต่ต้องใบหน้าของสายธารที่กำลังหลับไหล เธอขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นภาพแรกที่เห็นคือผ้าม่านสีขาวสะอาดที่โบกสะบัดตามแรงลมเบาๆ รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเธอ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ดีวันที่เธอและเพื่อนๆ ร่วมกันเก็บเกี่ยวผลผลิตจากแปลงผักที่พวกเขาช่วยกันดูแลมาตลอดหลายเดือน ความเหนื่อยยากที่ผ่านมานั้นหายเป็นปลิดทิ้งเมื่อเห็นผักผลไม้สดใหม่มากมายที่รอการนำไปขายในตลาด ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ นี้เองที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงเติมพลังใจให้พวกเขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป หลังจากลุกจากเตียงสายธารก็เดินออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์นอกกระท่อม เสียงนกร้องเพลงต้อนรับวันใหม่ดังเจื้อยแจ้ว แสงแดดยามเช้าอ่อนโยนไม่ร้อนแรงจนเกินไป เธอเดินไปยังแปลงผักที่อยู่ไม่ไกลจากกระท่อม ภาพที่เห็นทำให้เธอรู้สึกอิ่มเอมใจ ผักที่เคยแห้งเหี่ยวกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ผลไม้เริ่มออกดอกออกผลให้เห็นเป็นที่ชื่นใจ สายธารรู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการดูแลเอาใจใส่ของทุกคน การทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ สายธารตัดสินใจเดินไปยังลำธารเล็กๆ ที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เธอต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักครู่ เพื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เธอคิดถึงวันที่เธอเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ วันที่ทุกอย่างดูมืดมนและไร้ความหวัง แต่ด้วยความช่วยเหลือจากผู้คนในหมู่บ้าน เธอค่อยๆเรียนรู้ที่จะปรับตัว เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน และเรียนรู้ที่จะสร้างชีวิตใหม่ เธอขอบคุณทุกๆ คนที่หยิบยื่นโอกาสให้เธอได้เริ่มต้นใหม่ ขอบคุณที่ทำให้เธอได้พบกับความสุขและความหวังอีกครั้ง สายธารตักน้ำจากลำธารขึ้นมาล้างหน้า ความเย็นสดชื่นของน้ำทำให้เธอรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกมาช้าๆ เธอรู้สึกได้ถึงความสุขที่แท้จริงที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อกลับมาถึงกระท่อม สายธารตัดสินใจทำอาหารเช้าจากผักผลไม้ที่เก็บเกี่ยวได้เมื่อวานนี้ เธอทำสลัดผักสลัดกรอบและน้ำผลไม้ปั่นเย็นชื่นใจ เธอตั้งใจที่จะให้รางวัลตัวเองหลังจากที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ การให้รางวัลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันเป็นการให้กำลังใจตัวเอง และเป็นการบอกตัวเองว่าเราสมควรได้รับสิ่งดีๆ หลังจากที่พยายามอย่างเต็มที่ ระหว่างที่รับประทานอาหารเช้า สายธารก็คิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา เธอตระหนักว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมาย หรือการมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่อยู่ที่การได้ทำในสิ่งที่รัก การได้อยู่กับคนที่เรารัก และการได้เห็นความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นจากความพยายามของเรา การมองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งสำคัญ มันช่วยให้เราสามารถมองเห็นโอกาสในทุกๆ สถานการณ์และช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ สายธารก็เตรียมตัวเดินทางไปยังตลาด เธอตั้งใจที่จะนำผักผลไม้ที่เก็บเกี่ยวได้ไปขาย เพื่อนำเงินมาซื้อเมล็ดพันธุ์และปุ๋ยสำหรับปลูกในฤดูกาลต่อไป เธอรู้ดีว่าการเดินทางไปยังตลาดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องเดินเท้าเป็นระยะทางไกล แต่เธอไม่ย่อท้อ เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีเพื่อนๆ และผู้คนในหมู่บ้านที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเธอเสมอ สายธารยิ้มให้กับตัวเอง และก้าวเดินออกไปสู่โลกภายนอกด้วยความหวัง และความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม เธอรู้ว่าอนาคตอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่อย่างน้อยเธอก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป และเธอก็เชื่อมั่นว่า เธอจะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยความพยายามของเธอเอง บทที่ หก บทเรียนจากความยากลำบาก ในวันที่ท้องฟ้ามืดมิดและพายุโหมกระหน่ำ ความหวังเปรียบเสมือนแสงดาวที่ส่องนำทางให้เราก้าวเดินต่อไปได้ ความยากลำบากในชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเงินความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ ความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง และโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยอมแพ้ และลุกขึ้นสู้ต่อไป ความยากลำบากสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา เมื่อเราเผชิญหน้ากับอุปสรรค เราจะเริ่มคิดค้นหาทางออก พัฒนาทักษะและเรียนรู้ที่จะปรับตัวความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่เราล้ม เราต้องลุกขึ้นยืนให้ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และก้าวต่อไปด้วยความมุ่งมั่นที่มากกว่าเดิมนอกจากนี้ ความยากลำบากยังสอนให้เรารู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเคยประสบกับความทุกข์ยาก เราจะเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาเดียวกัน เราจะพร้อมที่จะช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้อื่น เพราะเรารู้ว่าการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างในวันที่ยากลำบากนั้น มีความหมายมากเพียงใด ความหวังเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้ แม้ในวันที่เรามองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ความหวังช่วยให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองและในอนาคต ความหวังเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่เติมพลังให้เราลุกขึ้นสู้และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค จงจำไว้ว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ แม้ว่าบางครั้งทางออกนั้น อาจจะไม่ชัดเจนหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้และพยายามต่อไป เราจะพบกับทางออกที่เหมาะสมกับเราอย่างแน่นอน จงมองความยากลำบากเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต และจงมีความหวังเป็นแสงนำทางในทุกย่างก้าวของชีวิต ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของเรา แต่ละคนล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่แตกต่างกันทั้งความสุข ความสำเร็จ และความผิดหวัง แต่ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้น เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ข้อคิดที่ได้รับจากความยากลำบากคือ การรู้จักคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ เมื่อเราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป เราจะเริ่มตระหนักว่าสิ่งนั้นมีความสำคัญกับเรามากเพียงใด การสูญเสียสอนให้เรารู้จักหวงแหนและรักษาในสิ่งที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุด บทเรียนที่ได้รับจากความผิดพลาด คือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาดและแก้ไขมัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนทำผิดพลาดได้ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น และไม่ทำผิดซ้ำในเรื่องเดิม การยอมรับความผิดพลาดเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตและพัฒนาตัวเอง นอกจากนี้ ประสบการณ์ที่ผ่านมายังสอนให้เรารู้จักความสำคัญของการมีสติ และการใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การมีสติช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนก และสามารถคิดวิเคราะห์หาทางออกได้อย่างมีเหตุผล การใช้ปัญญาช่วยให้เรามองเห็นปัญหาในมุมมองที่แตกต่าง และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ จงใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นครูสอนใจ และจงเรียนรู้ที่จะเติบโตจากความผิดพลาด จงมองความยากลำบากเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และจงใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ในท้ายที่สุด สิ่งที่เราได้รับจากความยากลำบาก ไม่ใช่เพียงแค่ความแข็งแกร่ง และความอดทนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่ก็ไม่ได้สิ้นหวังเสียทีเดียว เราเรียนรู้ว่าความสุขและความทุกข์เป็นสิ่งที่มาคู่กัน และเราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ เราเรียนรู้ว่าการมีเป้าหมายในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันช่วยให้เรามีทิศทางในการก้าวเดิน และช่วยให้เรามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค เราเรียนรู้ว่าการมีคนที่เรารัก และคนที่รักเราเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะพวกเขาคือคนที่คอยสนับสนุน และให้กำลังใจเราในวันที่เราท้อแท้ เราเรียนรู้ว่าการให้และการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เพราะการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เรามีความสุข และทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เราเรียนรู้ว่าการขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันช่วยให้เรามีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน และไม่จมอยู่กับความทุกข์ในอดีต ดังนั้น จงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เพราะมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต จงเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และจงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย จงมีความหวังเป็นแสงนำทาง และจงเชื่อมั่นในตัวเองว่า คุณสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้